ลูฟี่กัปตันของกลุ่มหมวกฟางเขามีความเหมาะสมหรือยังในการเป็นจักรพรรดิคนที่ 5สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายหากจะถามว่าการ์ตูนเรื่องวันพีชแล้วอะไรคือจุดสูงสุดของการเป็นโจรสลัดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะกับการเป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์แต่หากเรานะครับลองกวาดตาไปทางซ้ายทีทางขวาทีในตอนนี้ในโลกวันพีชยังไม่มีใครเลยที่จะสามารถเทียบชั้นสำหรับโกดีโรเจอร์ผู้ล่วงลับนะครับแล้วก็เป็นถึงราชาโจรสลัดในอดีตได้เลยแม้แต่น้อยนิดแต่ตอนนี้ขั้วอำนาจใหญ่ของโลกโจรสลัดแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นกับการที่เป็นสี่จักรพรรดิแต่หลังจากที่ลูฟี่ไปเหยียบตาปลาเจอ้วนอย่างบิ๊กมัมของเรานะครับจนพี่เขาเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 ของโลกวันพีชประชาชนตาดำๆในโลกวันพีชทุกคนนะครับก็ต่างรับรู้ดีแหละครับว่าโลกใบนี้ได้กำเนิดจักรพรรดิคนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและพวกเขาก็คิดว่าลูฟี่นะครับมีทั้งพลังและความสามารถเทียบเท่ากับเหล่าสี่จักรพรรดิก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ในมุมผู้อ่านอย่างพวกเรานะครับที่ติดตามวันพีซกันมาทุกคนก็ทราบดีแหละครับว่าลูฟี่ยังไม่ได้มีความใกล้เคียงเลยนะครับกับเหล่าสี่จักรพรรดิทั้งหลายแต่เป็นเพราะว่าข่าวลวงนะครับของเจ้ามอร์แกนนะครับที่ต้องการขายข่าวแล้วก็กูข่าวขึ้นมาจึงทำให้ลูฟี่นะครับดันถูกสถาปนานะครับโดยประชาชนในโลกวันพีซเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับว่าเขาคือจักรพรรดิคนที่ 5 ซึ่งขอนอกเรื่องแล้วกันนะครับคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์โอดานะครับน่าจะทำมาเพื่อล้อเลียนสื่อมวลชนปัจจุบันนี้นะครับที่มักจะเขียนข่าวหรือว่าทำข่าวอะไรนะครับที่มันเวอร์เกินจริงเสมอเลยนะครับคือตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนเลยแหละครับว่ามันเป็นอะไรที่เวอร์เกินจริงไปเพราะหากเรานะฮะลองย้อนไปนะครับหลังจากเกาะโฮเค้กเนี่ยตอนที่ลูฟี่สามารถแหกวงในฝ่าวงล้อมเข้าไปตีเมืองจันทร์ของบิ๊กมัมออกมาได้นะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูจะเป็นการเขียนข่าวที่เวอร์เกินจริงมากๆเลยอย่างแรกเลยนะครับที่นักข่าวจอมกุเรื่องนะครับอย่างมอร์แกนเขียนไปก็คือลูฟี่นะครับสามารถจัดการแม่ทัพขนมหวานได้นะครับก็คือ2ใน3แม่ทัพขนมหวานเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าทุกคนก็ทราบดีแหละครับว่าแม่ทัพขนมหวานนะครับของบิ๊กมัมเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นไข่ข้างขวาของบิ๊กมัมหรือว่ามือขวาของบิ๊กมัมเลยการที่ลูฟี่นะครับสามารถจัดการมือขวาไปได้ถึง2คนเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆแต่ในความเป็นจริงแล้วที่ลูฟี่นะฮะสามารถชนะได้มันก็มาจากการช่วยเหลือแล้วหนึ่งนะครับอย่างตอนที่สู้กับแครกเกอร์นะครับหากไม่ได้นามิช่วยแล้วก็นะครับลูฟี่ก็คงจะไม่สามารถจัดการแครกเกอร์ได้จะกินแครกเกอร์ยังไงล่ะครับถูกไหมล่ะหรือตอนสู้กับคาตาคุรินะครับพี่แกก็เกือบปางตายซะเหลือเกินแต่ข่าวนะครับที่มันออกมาเมื่อผู้อ่านนะครับได้อ่านไปในโลกวันพีชหรือว่าประชาชนในโลกเนี่ยได้อ่านไปนะครับเขาก็คิดว่าลูฟี่เนี่ยต้องโหดสัตว์รัสเซียแน่นอนพี่แกเนี่ยฮะสามารถตบ2ใน3นะครับแม่ทัพขนมหวานได้ด้วยเผลอๆบางคนคิดไปไกลเลยแหละครับว่าลูฟี่นะครับ1คนต่อสู้กับ3แม่ทัพขนมหวานทีเดียวเลยคิดดูแล้วกันว่าผู้อ่านในโลกวันพีชเนี่ยเมื่อได้อ่านข่าวตรงนี้ของมอร์แกนจะคิดว่าลูฟี่เนี่ยมันเก่งเวอร์วังมากแค่ไหน เดี๋ยวก่อนนะฮะขอพูดย้ำอีกหนึ่งทีผู้อ่านที่ผมหมายถึงว่าผู้อ่านในโลกการ์ตูนวันพีซนะต้องขอพูดแบบชัดเจนแล้วก็เคลียร์แล้วกันเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดอีกนะครับว่าผมหมายถึงผู้ชมนะครับหรือว่าพวกเองนี่แหละที่ดูช่องนี้อยู่นะครับผมไม่ได้หมายถึงพวกเองเว้ยหมายถึงว่าคนอ่านในเรื่องวันพีซนะโอเคไม่งงเลยนะตรงนี้แล้วก็สิ่งที่2เลยนะครับในข่าวเนี่ยก็มีการบอกแหละครับว่ามันเป็นการร่วมมือกันนะครับในการช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางไม่ว่าจะเป็นนะครับกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์เอ่ยโจรสลัดไฟเออร์แทงนะครับของ1ใน11 super โนวาแล้วก็จะเป็นนะครับกลุ่มเจลมาดับเบิลซิกอีกด้วยนะครับที่ว่ามาช่วยเหลือนะครับในการต่อกรกับบิ๊กมัมเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ทั้งหลายนะครับที่ออกข่าวล้วนแต่เป็นคนที่เก่งแล้วก็มีชื่อเสียงที่มันโด่งดังมากๆซึ่งเนื้อข่าวนะครับที่เจ้ามอร์แกนเนี่ยได้ทำการปล่อยไปนะครับมันดูเหมือนว่าลูฟี่เนี่ยโคตรเก่งเลยในการสามารถควบคุมคนเหล่านี้เหมือนกับว่าเขานะครับเป็นแบบว่าผู้มีอำนาจมากๆเลยนะครับในการแบบสั่งให้เจลมาดับเบิลซิกจัดการคนนู้นคนนี้ทีแต่หากเรานะครับลองเราย้อนมาดูความเป็นจริงแล้วทุกคนนะครับก็ทำเพื่อสิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งนั้นเลยคือมันไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มหมวกฟางเลยพวกนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการช่วยกลุ่มหมวกฟางแบบว่าเต็มๆนะครับคือเขามีผลประโยชน์ของตัวเองมีความต้องการของตัวเองเท่านั้นในการร่วมมือครั้งนี้แล้วก็เนื้อความข่าวสุดท้ายเลยนะครับประการที่ลูฟี่นะครับสามารถทำลายทั้งเกาะโฮเค้กเอยแล้วก็สามารถล้มงานเลี้ยงน้ำชาของบิ๊กมัมได้โอ้โหแค่คุณอ่านแค่นี้คุณก็คิดเลยแหละครับว่าลูฟี่มันเก่งจังเว้ยมันบุกไปไม่กี่คนแต่ว่าสามารถล้มงานเลี้ยงน้ำชาของบิ๊กมัมผู้ที่เป็นสี่จักรพรรดิได้แค่เข้าไปได้นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแต่ดูจากเนื้อข่าวดิโอ้โหมันเหมือนกับว่าไอ้ลูฟี่เนี่ยมันเก่งมากๆเลยมันต่อกรกับบิ๊กมัมผู้ที่เป็นสี่จักรพรรดิได้ขนาดนี้แต่หากเรานะครับลองย้อนกลับไปดูในความเป็นจริงแล้วนะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญทั้งหมดเลยนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆที่เจ้ามอร์แกนเนี่ยมันดันจับต้นชนปลายมานะครับแล้วก็ไปนำเขียนข่าวของมันเองซึ่งตอนที่ค่าหัวของลูฟี่นะครับปรากฏที่ 1,500 ล้านเบลีในตอนนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยค่าหัวนะฮะของเหล่าสี่จักรพรรดิจึงทำให้พวกเรานะครับก็ตื่นเต้นและว้าวมากๆเลยสำหรับค่าหัวของลูฟี่หลายคนก็คิดว่าไอ้ค่าหัวตรงนี้แหละคงจะเป็นระดับที่มันใกล้เคียงกับ4จักรพรรดิแล้วการที่ลูฟี่นะครับก้าวขึ้นไปเป็น5จักรพรรดิได้เนี่ยมันก็คงไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรใช่ครับในตอนนั้นเนี่ยถ้าหากใครจะคิดแบบนี้คุณไม่ผิดเลยแต่เมื่อมีการเปิดเผยนะครับค่าหัวของเรา4จักรพรรดิมานะครับพวกเราก็ต้องต่างอึ้งกันเลยแหละครับเพราะค่าหัวของแต่ละคนเนี่ยมีระดับที่เกิน 3,000 ล้านเบลีไปทั้งนั้นเลยจึงทำให้นะครับแกปความห่างนะครับของค่าหัวที่มันห่างขนาดนี้ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าเขาผู้นั้นนะครับมีความแข็งแกร่งเพียงใดจากค่าหัวแต่ก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าความต้องการของรัฐบาลโลกที่ต้องการจับตัวนะครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าสี่จักรพรรดิอีกอย่างสี่จักรพรรดิคนอื่นนะครับอย่างหนวดดำเนี่ยที่เพิ่งมาเป็นสี่จักรพรรดิเองค่าหัวพี่แกนะครับยังล่อไป 3,000 กว่าล้านเลยแต่ลูฟี่นะครับมันยังแค่ 1,500 ล้านเท่านั้น มันจึงเป็น gap ความต่างนะครับที่รัฐบาลโลกยังมองว่าลูฟี่เนี่ยมันยังไม่ถึงระดับนั้นจริงๆส่วนในมุมมองนะครับของเราสี่จักรพรรดินะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ต่างมองว่าลูฟี่นะครับมีความใกล้เคียงกับพวกเขาเลยดูอย่างบิ๊กมัมนะครับไคโดหรือว่าทางด้านหนวดดำนะครับพวกเขายังดูถูกลูฟี่เลยด้วยซ้ำนะครับว่าไอ้ลูฟี่นี่เหรอจะเป็นสี่จักรพรรดิเองเนี่ยยังดูด้อยค่าเกินไปหรือเปล่าในการขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้ได้นะครับซึ่งตอนแรกพวกเราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้หนวดดำเองพูดเกินไปหรือเปล่าลูฟี่มันเก่งแน่นอนแต่พอเรานะฮะมามองความเป็นจริงแล้วมันก็คือเรื่องจริงนั่นแหละอย่างตอนที่ลูฟี่นะครับบุกไปที่ประเทศวาโนนะครับแล้วก็ไปท้าตีท้าไฟด้วยความเฮาเป้งของพี่แกในการจัดการไคโดก็เรียกได้ว่านะฮะโดนไคโดจัดการครั้งเดียวลงไปนอนแต่ตุ๋ยนะครับอย่างที่พวกเราได้เห็นกันแบบเต็มๆเลยล่ะถึงแม้ว่าลูฟี่นะครับจะมีการพัฒนาฮาคิของตัวเองขึ้นมาเป็นระดับที่มันสูงแล้วแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าฮาคิขั้นสูงเนี่ยคนอื่นเขาก็มีนะครับมันก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรสักเท่าไหร่แต่โอเคแหละลูฟี่มันเก่งขึ้นก็จริงนะเราต้องไปรอรับชมอีกแหละครับว่าเขาจะมีความสามารถที่มันใกล้เคียงนะครับสี่จักรพรรดิมากกว่านี้หรือเปล่าสำหรับคำตอบที่ว่าลูฟี่นะครับมีความเหมาะสมหรือยังในการเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 เราสามารถมองได้ 2 รูปแบบนะครับถ้าในมุมประชาชนในเรื่องวันพีซแล้วลูฟี่นะครับเขามีความเหมาะสมมากๆในการที่จะเป็นจักรพรรดิคนที่5นะครับไม่ว่าการที่เขาเนี่ยบุกไปที่มารินฟอร์ดเอยหรือว่าไปทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างและสิ่งที่มันน่าจะสำคัญที่สุดเลยกับการที่มีการบอกไว้แหละครับว่ากลุ่มหมวกฟางมีกองเรือโจรสลัดทั้ง 7 อยู่ภายใต้การปกครองอีกด้วยนะครับจึงทำให้ตรงนี้เป็นเหตุผลมากๆเลยที่ทำให้นะฮะประชาชนในเรื่องวันพีชจะต่างทราบนะครับหรือว่าทำการนับถือว่ากลุ่มหมวกฟางหรือว่าลูฟี่ของเราเนี่ยก้าวขึ้นไปเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ถ้าหากมองอีกมุมหนึ่งในมองของผู้อ่านของเราหรือทางคนนะครับที่มีความสามารถระดับสูงนะครับอย่างเช่นพวกสี่จักรพรรดิพวกเขานะครับก็มองรู้เลยแหละครับว่าลูฟี่นะครับยังมีความแตกต่างจากพวกเขาเนี่ยเยอะมากเกินยังไม่ถึงนะครับในระดับที่สามารถเรียกว่าเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 ได้เพราะหากลูฟี่นะครับถูกเรียกว่าจักรพรรดิคนที่ 5 ได้แบบจริงๆฝีมือมันก็ควรที่จะใกล้เคียงนะครับกับสี่จักรพรรดิที่เหลือไม่อย่างนั้นนะครับจะมาก้าวนะครับหรือว่าจะมาเทียบนะครับจักรพรรดิคนที่เหลือและไปเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 ได้อย่างไรอันนี้ผมยังไม่นับรวมนะครับที่พี่แกเป็นลูกชายนะครับของดราก้อนหนึ่งในคณะปฏิวัติที่เป็นศัตรูคนสำคัญของรัฐบาลโลกอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่านะครับการที่ลูฟี่จะเป็นจักรพรรดิคนที่5นะครับของเหล่าประชาชนทั้งหลายในเรื่องนะครับได้ทำการพูดมาก็คงจะไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรเสร็จแล้วแต่จริงๆแล้วนะฮะในเรื่องนะครับก็ดูเหมือนว่าอาจารย์โอดะได้ทำการบอกใบ้ไว้นิดนึงแล้วแหละครับว่าลูฟี่นะครับยังไม่ได้มีแบบว่าความใกล้เคียงหรือว่าเป็นจักรพรรดิคนที่ 5 จริงๆจากคำพูดของหนวดดำที่ผมได้พูดไปแล้วว่ามันยังเร็วเกินไปสำหรับแกนะหมวกฟางคือตรงเนี้ยมันก็พูดชัดเจนแล้วแหละครับว่าหมวกฟางลูฟี่ของเรานะครับยังห่างนะครับกับการเป็นจักรพรรดิมากๆเลยแต่ก็นั่นแหละครับถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับเนื้อเรื่องของวันพีซเนี่ยที่ดำเนินไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเราจะเห็นว่าลูฟี่นะครับสามารถก้าวขึ้นไปเป็นสี่จักรพรรดิได้แบบเต็มตัวและเขานะครับก็คงจะก้าวไปเป็นราชาโจรสลัดตามความฝันของเขาได้อย่างแน่นอนไม่อย่างนั้นแล้วก็นะครับการ์ตูนวันพีซเนี่ยก็คงจะจบแบบ dark ๆนะครับยิ่งกว่าจักรวาล DC เสียอีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่สามารถหาอ่านกันได้เลยนะครับก็จะเป็นข้อมูลทั้งส่วนของในการ์ตูนวันพีซทั้งหมดเลยก็มีการบอกทั้งหมดแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นการมโนใดๆทั้งสิ้นนะก็ขอให้ทุกคนนะครับสามารถรับชมคลิปนี้ได้แบบสนุกและก็เพลิดเพลินเลยล่ะและหากใครนะฮะอยากจะรับชมอะไรหรือว่ามีปัญหาหรือว่ามีอะไรนะครับที่แบบสงสัยเกี่ยวกับวันพีซนะครับหรือการ์ตูนเรื่องอื่นก็ได้นะครับก็คอมเมนต์มาละกันก็จะหยิบประเด็นนั้นมานะครับแล้วก็มาพูดคุยนะครับแบบจัดเต็มแบบคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับคิดว่าคลิปนี้หลายคนนะฮะก็คงจะได้ความรู้หรือว่าได้ความสนุกในการทบทวนการ์ตูนเรื่องวันพีซไปไม่มากก็น้อยเลยล่ะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยกดกระดิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับหากคุณไม่กดกระดิ่งมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วขอขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้นะครับจะลงคลิปตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วยนะครับสามารถรับชมได้ทั้ง2ช่วงเลยสำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ